อันที่จับได้แล้วเนี่ย หมดรางวัล
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งเตือนผู้กระทำหรือนำสลากปลอมแปลงหรือแก้ไขไปใช้ขอรับรางวัลที่สำนักงานสลากหรือที่อื่นใดหากพบการกระทำดังกล่าวจะมีความผิดถูกดำเนินคดีอาญาตามมาตรา 265 ผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีและปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทค่ะ หมายเลข 3สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นณจุดขายโดยสามารถดูวิธีการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์
พี่น้องครับ เลขอันอลังการ เลขอันโพดโพมาก อันเกินเหตุกั้นแบบสุดติ่งกระดิ่งแมว
รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
แต่ว่าออมสิน
กลุ่มงาน
ออก 32 32บน
สลากกินแบ่งออนไลน์โทรศัพท์หมายเลข
ออมสินบนออก432ล่างออก15ใช่ไหม ล่างออก15บนออก432เป็นไปได้ไหมว่าออมสินมันจะมาออกไทยด้วย เป็นไปได้บ่ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เพราะว่า
มันเคยแล้ว
งวดนั้นไง
7887
ในปี
งวด 7887
มันก็
2564 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้กำหนดวิสัยทัศน์เป็นองค์กรสลากมุ่งเน้นนวัตกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมเป็นที่ยอมรับของประชาชนค่ะ
ไง ใจสั่นมาสั่น
เป็นงวดที่แบบว่าก็ลุ้นนะแต่ก็แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน
ลุ้นแต่ก็เซ็งเพราะว่าซื้ออะไรได้ไม่เยอะเพราะว่าอั้นหมด
หมายเลข 5
เมื่อเช้าจะเล่าอะไรให้ฟังทุกคนงูเลื้อยเข้าบ้าน งูอยู่ในบ้านเมีย
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแต่คืน
เข้ามางูมันเข้ามาแล้วงูมันเข้ามาแล้ว
เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืน
ก็เลยจะไล่มันแล้วมันเลื้อยออกไป
เจ้าหน้าที่ได้แสดงหมายเลข 1ถึงหมายเลข 5 ไปแล้วนะคะ
แล้วเขาเลื้อยออกไปแล้วเลื้อยลงไปในสระปู่ข้างๆปู่วาสุกีเมีย
ก่อนที่จะแสดงหมายเลขในลำดับต่อไป จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขได้คละกันครั้งหนึ่งก่อนค่ะ
ตอนนี้เขากำลังแบบว่ากำลังนับหมายเลขอยู่ เราจะมาลุ้นรางวัล3ตัว ผมซื้อแบบออนไลน์นะครับผมไม่ได้ซื้อเป็นใบงวดนี้
ต่อไป
ก็
หมายเลข 6
เอายังบ่ได้อันนั้น
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ทราบว่าสำนักงาน
กำลังนับอยู่ นึกว่านับเสร็จแล้ว
2564ได้มีรางวัลวิสา ปรีชานะคะ และจะเปิดทำการ
ออกเลขอะไรก็ได้ขอแค่ไม่เป็นเลขอั้นตอนเนี้ย
พฤษภาคม 2564 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ออกเลขอะไรก็ได้ขอแค่บ่อั้นขอแค่บ่แม่นเลขอั้นพี่น้อง
หมายเลข
แต่มาอ่านนะมันได้น้อย
025289999 ค่ะ
มันอั้นเกินเหตุมากงวดเนี้ย
ถึงไม่อั้นก็จ่ายน้อยมาก
หมายเลข 7
10 10 20
ก็ 3ตัวจ่ายบาทละ50 3ตัวตรงจ่ายบาทละ50บาท
สองตัวบาทละ15
2ตัวบาทละ15บาท
คนก็
เออ
บาทละ15น่ะเก๋ไหม
เออบ่ต้องไปซื้อดอก ไปซื้อเลขฮานอย
บาทละ 15บาทละ10โว้ย
เงิด
ต้องเรียนซะ
แม่นอยู่ซื้อยากซื้อซ่าพี่น้อง
เสียงก็มีหมด
ตอนนี้เขากำลังนับนะครับ ตอนนี้กำลังนับ ตอนนี้กำลังนับ
หมายเลข 8สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขอสอบถามนะครับ
ลงทะเบียนจองคิว
3,900 คน 4,000 คนที่ดูอยู่ตอนนี้
วันที่ 16 พฤษภาคม 2564
คือว่า เอาเลขตัวเดียวเลยนะ ที่ท่านซื้อมากที่สุด ที่ท่านซื้อไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านซื้อเยอะที่สุด
ซื้อได้
คือเลขอะไร ขอเป็นเลขท้าย
ให้ผู้ถูก
ขอเป็นเลขท้าย2ตัว เลขที่ท่านซื้อเยอะที่สุด
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ
เลขหยัง
ใช้
ที่มัก
โควิด
น้อยมันนี่ซื้อ
เลขที่มักซื้อหลาย
เลขที่เจ้ามักแห้งเจ้าซื้อหลายนั่น เลขหยัง
หมายเลข 9
หาหกนี่
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ ผู้ถูกรางวัลสามารถรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส
มักแห้งมักหลาย
ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยสาขาทั่วประเทศค่ะ
เอา คุณ
สามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุก
กนกพรบอกว่า
ที่ 1
ซื้อ8หาว่าซั่นเอา8หาเขาคือว่าอั้นทั่วทีปทั่วแดน
รับเงินรางวัล
คุณหน่อยบอกว่า02ออก02นี่แม่เนาะ คุณแอนเฟดบอกอานาวิน6446ซื้อได้ด้วยเหรอ
ท้ายนะคะหมายเลข 0
ได้ โบมีคนเบอร์ก็ได้
บ่แม่นเขาซื้อก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
เขาซื้อจากใส่
เออ58 20ใบ เยี่ยม สุดยอด
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ
ครบถ้วนแล้ว
จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ะจะหมุนละ จะหมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวสิได้ลุ้นรางวัลเลขท้าย3โตก่อน 8 5 5 8 2 7 1 1 0 1 0 2 9 1 1 9 โอ้เยอะแยะไปหมดเลย มีใครภาวนาขอให้ออกเลขอันบ้าง
ในลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล
มีใครภาวนาขอให้หวยออกเลขอันบ้าง
หลักที่ 1
กสิมีแต่เจ้ามือแหละเนาะ
หลักที่ 2
เอาเจ้ามือแล้วเจ้ามือบ่หลับเลย
หลักที่ 3
ก็ภาวนาให้มันออกไง
อืมเขาก็จะได้เน้นๆไง
แม่
หลักที่ 4
ตีนกระเล่แล้วก็เอาขึ้นไปแล้วก็
หลักที่ 5
เสื่องไว้เถอะ
และหลักที่6รวม6หลักค่ะเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันเพื่อให้ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
เลขหน้าทำมันอย่างนั้นเลขหน้า
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4
มีใครอยากให้หวยออกเลขอันไหมเอาดีๆ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่3และหลักที่
แกบอกหวยไร
4 ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออดสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
มา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นรอบ
ถ้ามันออกเลขหน้าเราก็ถ้าถูกก็ถูกเลขหน้าใช่ไหม
ผมซื้ออันนี้
มันมีหลายรอบซื้ออะ
ถ้าเลขหน้าเรามีก็
อันนี้มีแค่ 10 ใบ
ถูกเลขหน้าใช่ไหม
เนี่ยมาลุ้น
ที่ซื้อเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ต้องเข้าไปดูอ่ะที่ทำ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
เลขที่ออก
8 4 3 8 4 3ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่
843 843
จดไว้เนาะ
1 เลขที่ออก8 4 3
843 มีบอ
จดไว้แม่ในกระดาษ
จดทำไม
จะโทรมา
ก็ทั้งถึงนั่นไง843มีใครถูกไหมครับ อันดีนักอย่าออกเลย
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
คุณแอนบอกว่าซื้อไม่ได้เลยค่ะเลขอันใช่ไหมเลขอัน
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
มันไม่อันธรรมดาอันคือไม่รับเลยไง ถ้าแน่จริงออก610ถ้าออก610มาหนึ่งเจ้ามือก็ดีใจ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
แต่ว่าคนดูนี่ก็ดีใจอยู่
ไม่ถ้ามันออก610นะคน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปนะ
อย่ามาออก อย่ามาออก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ค่ะ
บ่ได้บ่ ลอตเตอรี่บ่ได้บ่ นี่อย่างของกี้นี่หนู
คือการลุ้นหวยรัฐบาลทุกวันนี้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2
มันต้องลุ้น มันต้องลุ้นหลายอย่างคือลุ้นให้ออกเลขที่เราซื้อแล้วก็ลุ้นให้อย่าออกเลขอั้นด้วยนะต้องลุ้น2สเต็ป เงิดคัก
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6 1 5 6 1 5ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก6
615 615 615
1 5รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ผมฝากเขียนมาให้ด้วยนะครับผมฝากเขียนมาให้ด้วยว่าเลขท้าย2เลขท้าย3ตัวหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวออกอะไร เลขหน้า3ตัวออกอะไรแบบในบรรทัดเดียวกันนะแม่ผมสิปักหมุดไว้ให้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6
เผื่อแบบบางคนอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ย หาบ่เห็นในหน้าจอก็มีอยู่แต่ว่าอยากเบิ่งในหน้าอันนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
บัตรเก็บบัตรเยอะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ
ยากเนอะ
อ๋อเขาบอกเลขท้าย3ตัวเหรอเมื่อกี้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
เยอะ
รางวัลเลขหน้าไม่ใช่เหรอ
หน้าบอกไปเลยกิน
หน้าหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วไม่หาเราจะไปกิน
เออลงเองลงเอง รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออกได้แก่หมายเลข ตืด
พี่ใจเต้นถือว่าบ่ถือว่า
เนื่องจากอุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่ 6 เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเปิดฝาตลับลูกบอลได้นะคะขอเรียนเชิญประธานกรรมการขึ้นไปตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่ 6 ค่ะ
เอาแล้ว
โดยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการออกรางวัลในขณะทำการออกรางวัลหากปรากฏเหตุขัดข้องนะคะ
ล็อกแน่ๆ แนวเนี้ยชอบล็อกนะไอ้รถอย่างเงี้ย
ให้เป็นดุลพินิจของประธานกรรมการค่ะ
จอบลูกสีแดงๆนั้นดีๆ โมลาไม่ยิ่งเพิ่น อันนั้นเพิ่นบ่มีแห้ง
ในขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการได้เปิดฝาตลับ
ข้อบ่แข็งข้อ
คอบ่
ลูกบอล
เสื่อม
แข็ง
หมายเลขได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ข้อเสื่อม
ข้อมือไม่แข็งข้อมือไม่แข็ง
และพร้อมที่จะเสี่ยงหมายเลขนะคะ
ข้อเสื่อมข้อเสื่อม
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
แมว
2 7 6
2 7 6 2 7 6ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก2 7 6
ไปเลขล็อก3ตัวหน้าพุ่นว่าซั่นเลขหลังบ่ต้องล็อกว่าซั่น
ต่อไปนะคะประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
อันบ่พอล็อกอีกว่าซั่น ยากพี่น้อง คุณพัชราบอกว่าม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 าแล้วครับเพิ่นว่า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่4และหลักที่5ออกรางวัลเลขท้าย2 3ตัวครั้งที่2ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
พี่น้องครับ ครั้งที่สอง ล็อกแล้วหนึ่งว่าซั่น <laughs> ล็อกแล้วหนึ่ง คือตนเพิ่นจะว่าเพิ่นล็อกเถอะ ไม่มีเสียงเลยค่ะอ้าว
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก9 7 0 9 7
970
70
0
ว้าย 70 ไปออกอย่างนั้น
อีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก970 รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ
815970
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
บ่ออกลงเลขอัน เลขอันบ่ออก
ออกบ่ออกกลับมาเบิ่งนี่ล่ะ ออกบ่ออกกลับมาเบิ่งคือกันเนี่ยละเลขอันมันสิออกบ่ ไผว่าบ่มีแฮง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1และ
มีแฮงเติบ
ลิ้นรัวละ
หลักที่ 3ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะ
ฮะ
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
ลิ้นรัว
หลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนนักจัดรายการวิทยุคลื่นคูฟาเรนไฮต์นางสาวรังรองวรรณรส และหลักสิบ เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์รองผู้บังคับการกองสรรพวุธสำนักงานส่งกำลังบำรุงค่ะ
โอ้โหสีแดง
บัตรประจำตัวผู้หญิงชุดแดง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
เลข 3พี่น้อง บัตรประจำตัวผู้หญิงชุดแดงเป็นเลข3นั่นตด ตดในไลฟ์สด พ่อใหญ่สีฟ้าคือเลขหยังบ่เห็น
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤษภาคม2564เลขที่ออก
14
1 4 1 4 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16พฤษภาคม 2564 เลขที่ออก14
14เหรอ เหมือนถูกเลย อะไรนะ14
14ทุกคน
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไป
ถูกมาวันที่14 พอดี
04
ครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1มีเงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
14 14 ครับ
ถูกเพราะว่าซื้อวันที่องค์พระพิฆเนศมา
โอ้ยผมได้14อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าผมไม่ได้ชอบมาก
ก็ซื้อตอนพระพิฆเนศมาไง 14แล้วก็เลข
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
ผมซื้ออัน
ธูปปู่ไง
เหรอ
พระพิฆเนศมา
ธูปปู่หกหกไอ้นั่นไง
674
6647
เหรอ
ก็เห็นหนึ่งแล้วมันเป็นสี่ไป
อ๋อ เพื่อนมาส่งวันที่14
ก็เลยเอา
แม่ละซื้อทะเบียนรถคุณ
เอาเสียงหาย
แม่ละซื้อทะเบียนรถคุณเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15
กี่ใบ
15 ใบ
15 ใบ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลข ทั้ง 6 หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูก 15 ใบ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
สี่ห้าอีกไหม
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง
2,000 คูณ 15 ได้ 30,000
6 ลูกแล้วประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้
เออ นี่ไง
จอบ
เรียงเลย
ต่างหาก
จอบจอบพระพิฆเนศมาเนี่ย
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
14 เออแถวๆนี้แหละ
พระพิฆเนศแถวหน้าพระพิฆเนศนี่แหละ
ย้ำอยู่ว่าวันที่14
ไม่ป้ายหน้าบ้านก็
ขณะนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพ
ปู่
ทะเบียน
ใช้
มาวันที่
รถละ
อุบายหลอกลวงว่ามีโควต้าสลากจำนวนมาก
14อะไรเออเอาเลยจัด
หรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้โดยให้มี
โอ้ยตื่นเต้นพี่น้อง
ไม่ป้ายหน้าบ้านก็
การโอนเงินเพื่อจ่ายค่ามัดจำหรือสอบถามข้อมูลทางการเงิน
รถพระพิฆเนศ
ขอเตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อนะคะ
เลขที่แม่ซื้อ
หากพบเบาะแสโทรแจ้งที่หมายเลข
30,000 ซื้อตั้งใจซื้อเลขนี้เพราะว่า
025289999 ตลอด 24
มาไงพระ
มาวัน
ชั่วโมงค่ะ
พิฆเนศมาก็เลยเอาเลย
นี้ไง
พระพิฆเนศมาวันที่14
และสำนักงานสลากนะคะ ขอเตือนตัวแทนจำหน่าย และผู้ซื้อจองล่วงหน้า
แต่ว่าผมไม่ได้ชอบ
การนำสลากไปขายต่อผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์
แต่ผมซื้อทิ้งไว้
หรือเว็บไซต์ต่างๆเป็นการกระทำผิด
ไม่ชอบแล้วได้น้อย
เงื่อนไขสัญญา
เออ
ถ้าชอบอะผมได้บักหลายเลย
และหลักเกณฑ์การรับสลากไปจำหน่าย
ถ้าชอบเนี่ยโอ้โห
และขอเตือนผู้ซื้อสลากนะคะ
50ใบ 60 ใบ 100ใบ
การซื้อสลากผ่านช่องทางดังกล่าว หากยังไม่ได้รับสลากมาไว้ในครอบครอง เมื่อถูกรางวัลท่านอาจไม่สามารถนำสลากมารับเงินรางวัลได้ค่ะ
ออกแถวหน้าพระพิฆเนศนะคะ เกี่ยวกับพระพิฆเนศมานะคะ
มันทูปปู่เป็น647ใช่ไหมปู่ก็เลย เอา4กับ1อ่ะมันเป็น7ไง
เป็นตัวเดียวกันนะ
ในลำดับต่อไป
อืมใช่
ใส่
นะคะ ประธานกรรมการ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปกครอง
ซื้อวนในทูปนั่นแหละจริงๆอ่ะเพราะพอดีมันตรงกับวันที่ก็เลยเอา
สำนักงานอัยการสูงสุด นายพลธรรมปันตะ
เลขล็อกค่ะเอา
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลัก
ล็อกเหรอ
ล็อก
มันเป็น
ว่าจะให้กรรมการ
อะไร
เลขอั้นเหรอ
ออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
ไม่รู้
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ไม่เป็นไรลุ้นบนต่อลุ้นบนลุ้นบน
วันที่14เออ
เออมีคนจำได้
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
<laughs> รูปมันโพสต์ลงอยู่เลย
ได้หมายเลข
ไอ้ทะเบียนรถอูก็โพสใช่ไหม
5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
ทะเบียนรถ
อูโพสใช่ไหม
นายเยาวพัฒน์อมรชาติ
82-4545
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนคดีและละเมิด สำนักการสอบสวนและนิติการ ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
หาอาจารย์ไม่เจอหลายงวดว่าสันดีแล้วครับช่วงหลังมานี้
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ได้หมด
มันก็ไม่เข้าหลายงวดนะครับเนี่ยมันจะมาเข้าตอนเจ้าเจอนี่ล่ะคุณดอกหญ้าในป่าปูน
ที่มันไม่หาไม่เจอก็เพราะมันไม่เข้า
เอาคุณทองฟ้าก็ถูก
อ่ะ14นะ
เออ
เห็นไหม 14
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข
เย่เย่14 มีคนหนึ่งเย่เย่ละ
4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย ผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะ นักวิชาการพัสดุชำนาญการ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง นางมนทิราคงสอน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
คิดไม่ผิดเมื่อคืนคิดไม่ผิด สอยมาเลย
รางวัลที่หนึ่ง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน พันตำรวจเอกณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์รองผู้บังคับการกองสรรพวุธสำนักงานส่งกำลังบำรุงผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข3กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน นางสาวรังรองวรรณรสนักจัดรายการวิทยุคลื่นคูฟาเรนไฮต์ผู้แทนสื่อมวลชนจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
หนูเอายางมัดผมให้หน่อย
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
ได้143ใบ
ได้หมายเลข
ผมได้ 15ใบ
2ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นนะคะนายเทิดศักดิ์แก้วศรีวิศวกรชำนาญการพิเศษผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ตัวไหนซื้อเยอะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ผมได้15ใบอุ้ยเสียดายไม่ชอบมัน ถ้าชอบก็น่าจะเอามาบอกเนาะแต่ผมไม่ได้บอกเพราะผมไม่ชอบไง
แต่ก็พูดอยู่เมื่อคืนก็มีบอก
เออแต่ผมก็บอกอยู่แต่ว่านั่นแหละแต่ผมไม่ได้มัก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
แต่ก็ได้อยู่
และหมายเลขสุดท้ายค่ะ
ถ้าหมักมันไม่ได้นะ
กรรมการหมายเลข6นะคะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
ถ้าผมมักนั่น 30-40 ใบ
นางสาวสิรินาถแถบทอง
ที่ผ่านมาไม่น่านะอาจจะได้รอบนี้
ผู้อำนวยการอาวุโสการเงินบัญชีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติจะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
โอ้ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
ถือให้หน่อย
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
ลุ้นมาก
รางวัลที่1งวดวันที่16พฤษภาคม2564เลขที่ออก
7อะไร7
6 8 4 5 7 9 6 8 4 5 7 9 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่
7 7 9 7 9 พี่น้องถูกบ่
1 งวดวันที่ 16 พฤษภาคม
พี่น้อง 79ถูกบ่
2564 เลขที่ออก 684 579 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
ผู้ใดเบิ้งไล่สดเมื่อคืน
1 จำนวน 2 รางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ
ผู้ใดเบิ้งไล่สดเมื่อคืน
684 578 684
79
79
โอ้ไม่มีเลย
578 และ
ที่ผมบอกว่า19อ่ะ
684 580 684 580
ให้ซื้อ 67 67กับ97แทนเพราะว่า19อ่ะ
รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่
มันอัน
3 ที่ 4 ที่
มีไผเบิ้งบ่
5 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ถูกใจ
1 ครั้งออกไปครบแล้วนะคะ
ถูกใจได้อยู่เนาะพี่น้อง
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้ง
ถูก 79ถูกบ่
2 ครั้งค่ะ
ซื้อจ้าเนี่ยคุณมารีนา
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอา 79ก็อันเหรอ
งวดวันที่ 16 พฤษภาคม
มันออก 89 89มันอั้น
มันออก 79
2564 รางวัลที่ 1 684 579 684 579 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่
โอ้
1 684 578 684 578 และ
ได้อยู่จ้า เลิศ
684 580 684 580 รางวัลที่
มันก็ไม่ได้สิหมด
2 ครั้งที่ 1 397 364 397 364 รางวัลที่ 2 ครั้งที่
เห็นไหม ได้ 79 200ขอบคุณค่ะอาจารย์ได้
อ่าน
2
เบะระเบิดไลฟ์สด
พี่น้อง
029 555 029 555 รางวัล
โทรศัพท์มาหายายสอนมึงดู
พี่น้อง
ที่ 2 ครั้งที่ 3 030 705 030
พี่น้อง
มันซื้อไม่ได้ก็ซื้ออันนี้หลายเลย
705 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 4 252
ถ้าเบะแล้วสืบเงินวันนี้ก็ โอ้ดวงเราดี
ปังปุริเย่
537 252 537 รางวัลที่
แต่เบะระเบิดไลฟ์สดเบะ
2 ครั้งที่ 5 673 800 673 800 รางวัลที่
แต่ก็โอเคเราถูก <laughs> เราก็ถูก จริงๆก็ถูกทุกงวดต้องพูดอย่างนี้ถูกทุกงวด
3 ครั้งที่ 1 844 801 844 801 รางวัลที่
เห็นปะ
3 ครั้งที่ 2 868
หย่อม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 ไป
ทำไมไม่เป็น 679
797 868 797 รางวัลที่ 3 ครั้งที่
รู้ค่ะแต่ไม่ได้ซื้อ
3 039 048 039 048 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 4 740
ผมได้ ส่วนตัว เลขหน้ากับเลขท้ายยังเช็คไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันซื้
ออนไลน์
อออนไลน์มันต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อน
510 740
เป็นไรหิวข้าวแล้ววะ
แต่ว่า
510 รางวัลที่ 3 ครั้งที่ 5
ได้เลขท้าย2 ตัว15ใบ
218 742 218 742 รางวัลที่ 3 ครั้งที่
งวดนี้ถือว่าเฮาวิเคราะห์เลขได้
ได้ไหมเนาะ
ค่อนข้าง
6 355
คือถามว่าให้ถูกไหม ผมให้19แต่ว่า19ผมบอกในไลฟ์สดใช่ไหมว่าให้19แต่ว่า19มันอั้น
มันจะ
ก็ให้ซื้อเป็น67กับ97เลิศ
6797สวยค่ะไม่มีคน
เลิศ
เอามาบอก
6797พี่น้อง
เขาบอกว่า9119ซื้อบ่ได้ก็ต้องเลขนี้
ไปแล้ว